บุ๊กรู้ไหมว่าถ้าบุ๊กกินแต่ขนมขบเคี้ยวพวกนี้ที่มีแต่ผงชูรสและน้ำอัดลมที่มีแต่น้ำตาล อาจจะทำให้บุ๊กเป็นโรค NCDs ได้นะ
โรค NCDs คืออะไรหรอนนท์ แล้วมันเป็นอย่างไรหรอ
อ๋อ โรค NCDs น่ะเหรอ โรค NCDs เกิดจากพฤติกรรมชีวิตประจำวันของเราที่เราสร้างขึ้นเองไง เนื่องจากโรคในกลุ่มนี้เกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง เช่น การไม่ออกกำลังกาย การรับประทานอาหารรสจัดจนเกินไป เช่น เค็มจัด หวานจัด มันจัด เป็นต้น รับประทานอาหารไขมันสูง การสะสมความเครียด การรับสารพิษอย่างสม่ำเสมอ เช่น การดื่มสุรา และการสูบบุหรี่ กินอาหารปิ้งย่างบ่อยเกินไปก็เป็นสาเหตุได้นะ
แล้วโรค NCDs ประกอบไปด้วยโรคอะไรบ้างล่ะนนท์
กลุ่มโรค NCDs ที่สำคัญประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มโรคระบบหัวใจและหลอดเลือด สอง กลุ่มโรคเบาหวาน สาม กลุ่มโรคมะเร็ง สี่ กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง
เอ๊ะ แล้วการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องที่นนท์พูดถึงอ่ะ มันก่อให้เกิดเป็นโรคต่างๆอย่างไร บุ๊กยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะนนท์
โอเค งั้นเราจะยกตัวอย่างของพฤติกรรมมนุษย์และการเกิดโรคให้บุ๊กฟังแล้วกันนะ หนึ่ง โรคไต โรคไตเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารรสเค็มจัดต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือการกินยาพร่ำเพรื่อโดยไม่จำเป็น หรือการกินอาหารที่มีโซเดียมสูงเป็นเวลานานๆ สอง โรคเบาหวาน โรคเบาหวานประเภทสองเกิดจากพฤติกรรมการกินหวานจัด หรือกินน้ำตาลมากจนเกินไป จนร่างกายเผาผลาญไม่หมด สาม โรคไขมันอุดตันเส้นเลือด เกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารมันมากเกินไป เกินความต้องการของร่างกาย และเกิดการสะสมของไขมันในเส้นเลือด สี่ โรคมะเร็งปอด ถุงลมโป่งพอง เกิดจากพฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานๆ ห้า โรคความดันโลหิตสูง เกิดได้ทั้งจากความเครียดและการไม่ออกกำลังกาย การรับประทานอาหารไขมันสูงเป็นต้น หก โรคตับแข็ง เกิดจากพฤติกรรมการดื่มสุราอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จนเซลล์ของตับไม่สามารถทำงานล้างพิษต่อไปได้อีก เจ็ด โรคหลอดเลือดสมองตีบ เกิดจากไขมันอุดตันด้านในของผนังหลอดเลือด หรือมีลิ่มเลือดไปอุดตันทางเดินของเลือด แปด โรคสมองเสื่อม สาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคสมองเสื่อมคือการอุดตันของเส้นเลือดสมองและการดื่มสุรา เก้า โรคหลอดเลือดหัวใจ สาเหตุส่วนหนึ่งของการเกิดโรคนี้คือการอุดตันของไขมันในเส้นเลือด จะเห็นได้ว่าโรคเหล่านี้เกิดจากพฤติกรรมการกินและการดำรงชีวิตทั้งสิ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราไม่อยากเป็นโรค NCDs เลย เราต้องรักษาสุขภาพของเราแล้วล่ะ
ดีมากเลยบุ๊ก ถ้าเรามีสุขภาพที่ดี โรคร้ายพวกนี้ก็จะไม่มาหาเราแน่นอน
แล้วคุณล่ะครับ อยากให้โรคร้ายพวกนี้เข้ามาในตัวคุณหรือไม่ ถ้าไม่อยาก พวกคุณเริ่มดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วอย่าลืมหมั่นออกกำลังกายด้วยนะครับ
Sometimes I feel like I need something to fill me up. I frown when I'm down. I'm homebound, but I keep looking round. Make my way to the kitchen and I say, do we still have some fried chicken? 'Cause I wanna stuff my face with chocolate burgers, fries, and shake. I don't care about my weight. I wanna later tweet about how much I ate. Oh, food won't break your heart like a person would. Food actually satisfies you like he never could. Food.